สวัสดีค่ะ ช่างรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามารับชมเป็นรถกระบะกันบ้างนะคะ Isuzu ดีแม็ก ค่ะ คันนี้นะคะ 169,000 บาทนะคะ Isuzu ดีแม็ก Cab นะคะ จดทะเบียนปี 49 นะคะ รถเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ภาษีก็ปี 65 นะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ เครื่องดีค่ะ ไม่ไอไม่พ่นนะคะ แอร์เย็นช่วงล่างดีนะคะ ขายถูกๆค่ะ ซื้อไปใช้แบบคุ้มๆกันนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ขายเงินสดนะคะ รถจอดอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ รถคันนี้เขาขายเงินสดแต่ว่าพอเราซื้อเงินสดไปแล้วเราสามารถไปจัดไฟแนนซ์เอาเงินคืนได้นะคะสำหรับใครที่ต้องการใช้เงินหมุนนะคะ 169,000 บาทนะคะ เบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ รถจอดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ใครชอบใครถูกใจหรือสนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ